วัตถุดิบของเราจะเน้นสดใหม่ทุกวันนะคะ เพราะว่าซื้อขายกันมาเป็นเวลานานกว่า 20 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องไปตลาดให้เมื่อยแล้วค่ะ แค่ไลน์สั่ง ก็มาส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ ถึงจะเป็นแค่ร้านข้าวแกงเล็กๆ แต่เราก็มีผู้ช่วยทั้งหมด 7 คนเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดเลยค่ะ แต่ละคนจะมีหน้าที่ของตัวเอง รับรองว่าสะอาดทุกขั้นตอนเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆ คนที่กำลังคิดจะเป็นแม่ค้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ